สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวตึงจะพามาเบิ่งงัวทองครับท้องแปดเดือนกว่าครับ สมพอ เค เอฟ สามหนึ่งมาครับ ท้ายสูงร้อยหกสิบครับแม่นี่ครับ อันนี้เป็นลูกเพิ่นครับ สีแยกลูกแยกแม่ครับพี่น้องครับ เอาแม่เพิ่นก่อนครับท้องแปดเดือนกว่าครับ ลำโตใหญ่ๆครับหนังหนาๆโค้งสร้างใหญ่ๆครับ เล็บดีคอขาดีครับประกันทกถอนสิบห้ามือครับพี่น้องครับ แปดหมื่นเก้าพันครับตัวนี้ครับสนใจโทรมาได้ครับ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ่ายสูงร้อยหกสิบครับพี่น้องครับลูกสามในทองครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องเบิ่งความใหญ่น้ำกันครับทั้งใหญ่ทั้งยาวครับตัวนี้ครับ งัวเชื่องเชื่องครับ จับได้บายได้ครับ เบิ่งความใหญ่น้ำกันไกลๆครับตัวนี้ครับประกันทองเลยครับบ่าวตึงตัวทองเรียบร้อยครับ โอ้สีสวมหลังคาแล้วครับพี่น้องครับ เฟรมใหญ่ครับเชื่องๆครับ นมสีเต่ามีติงสองติงด้านหลังครับไม่มีปัญหาครับกับการให้ลูกให้นมครับ โคนหางครับ สุดยอดครับแม่นี่ครับแม่บอกแม่พันธุ์ครับ ท่านใดก็มองหาครับเอาไปประดับฟาร์มครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับแปดหมื่นเก้าพันครับสุดยอดงัวครับ หูลูกกระทบครับพี่น้องครับในทองสมพอ เค เอฟ สามหนึ่งมาครับ ถ่ายสูงร้อยหกสิบครับแม่นี่ครับ จมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับ หน้าโหนกๆครับพี่น้องครับ สุดยอดครับกับการเห็นลูกเพิ่นครับ โอ้ยครับ แข้งขาใหญ่ครับ โอ้ยครับเนื้อหนังครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ แปดหมื่นเก้าพันครับสนใจโทรมาครับประกันทองครับ งัวเฟรมใหญ่ครับพี่น้องครับ เลี่ยมโตดีครับหนังหนาครับ เชื่องน้ำครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วครับถ้าสนใจครับงัวทองใส่ไงครับแปดหมื่นเก้าพันครับ ก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ งัวอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ เก็บจุหลังคาครับพี่น้องครับ ตกลูกออกมาได้เป็นแสนคือกันครับ ลูกสาวเพิ่นครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ สมพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับในท้องครับ งัวทองครับ ประกันทองครับ ใส่ใหญ่ๆครับ สำหรับผู้ชื่นชอบงัวใหญ่ครับงัวใหญ่งัวงามครับพี่น้องครับ ลำโตยาวเหยียดชิงนิ่งเลยครับ หน้าโหนกๆครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันไปหลายๆครับงัวงามครับคลิปนี้ครับ แข้งขาดีครับ เก็บเล็บขอเท่าปกติครับไม่มีปัญหาครับ จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แบงครับหน้าโหนกๆเลยครับ นมงามอยู่ครับพี่น้องครับ หัวนมหน่อยครับ โอ้ยครับบันท้ายครับเพี้ยนนมเนียมนมเนียมอยู่ครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงธรรมชาติเด้อครับนี่เด้อครับเลี้ยงธรรมชาติครับ ใครสนใจโทรมาหาบ่าวตึงเลยครับ งัวทองแปดเดือนกว่าครับ เดี๋ยวก็ได้รุ่นแล้วครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อสอบถาม ติดต่อ ต่อราคามาเบิ่งครับพี่น้องครับ พอส่งได้ก็ส่งครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พอกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม